Hotline ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
สปอร์ตฮอตไลน์ สนับสนุนโดย
Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
สปอร์ตฮอตไลน์ วันนี้เรามากันที่กีฬากระชับมิตรคนรักกีฬากอล์ฟที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้น เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามปัญญารามอินทรากอล์ฟคลับ โดยมีคุณพงษ์ภานุ เสวตรุณ อดีตปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พลโทอิสระ วัชรประทีป ที่ปรึกษาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ โปสกบุตร ที่ปรึกษาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย พันโทรุต แสงอุดม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาเป็นเลิศ และวิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย คุณธนุเกียรติจันชุม รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพ และกีฬามวย คุณวิบูลย์ จำปาเงิน ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคล การกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกีฬาที่มีใจรักในกีฬากอล์ฟและน้องๆเยาวชนไทย ร่วมการแข่งขันกันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นั่นก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ท่านมีนโยบายที่จะส่งเสริมให้มีการแข่งขันกอล์ฟเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างหน่วยงานเดียวกันกับภาคเอกชน และเพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตให้กับพันโทรุตแสงอุดม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งเกษียณอายุการทำงานในปีที่ผ่านมา ซึ่งทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจึงได้จัดให้มีการรวมกลุ่มกัน เพื่อร่วมออกกำลังกาย ห่วงใยใส่ใจดูแลสุขภาพ ในแนวทางของการต่อต้านเรื่องโควิด สิบเก้า ในเรื่องของการแข่งขันกีฬารูปแบบใหม่ ซึ่งจะทำให้ทุกคนสามารถออกกำลังกายได้ เพื่อที่จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เกิดโรคภัย หรือโรคติดต่อที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นตามมาตรการของสคบ องค์การควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง ไม่ได้หวังผลแพ้ชนะเป็นสำคัญ มุ่งเน้นในเรื่องของการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดี และเพิ่มภูมิคุ้มกันในยุคโควิด สิบเก้า ค่ะ
เอ่อวันนี้เป็นกอล์ฟคนรักกีฬากอล์ฟนะฮะจัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ในฐานะของที่ปรึกษาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มองว่าเรามีการ เขาเรียกผลัดใบผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเอ่ออดีตรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ เกษียณอายุราชการไปตามกำหนดนะครับ เรามีเอ่อรองผู้ว่าท่านใหม่ขึ้นมา สองสามท่านนะฮะซึ่งผมคิดว่าเป็นทีมงานที่เข้มแข็งเหลือเกิน พร้อมที่จะพัฒนาวงการกีฬาไทยให้ก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะกีฬากอล์ฟซึ่งเราไปไกลมากแล้วนะครับ วันนี้กีฬากอล์ฟเราผลิตนักกอล์ฟอาชีพเอ่อยอดฝีมือระดับโลกหลายคนนะครับ ผมคิดว่าด้วยความร่วมมือของทั้งทางสมาคม กีฬากอล์ฟนะครับ แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยจะสามารถผลักดันกีฬากอล์ฟให้เป็นกีฬายอดนิยมของประเทศได้ต่อไปอีกนาน แล้วก็จะผลิตนักกอล์ฟระดับโลกได้อีกเป็นจำนวนมากครับ เชื่อมั่นครับว่าเรากีฬาไทยไปได้อีกไกลครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่เรา ในนามของการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ ที่เริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อ สร้างความรักความสามัคคีในองค์กร รวมถึงองค์กรภายนอกด้วยที่เราจะทำงานร่วมกันเพื่อ ในการ พัฒนากีฬาของชาตินะครับซึ่งจะมีองค์กรเข้ามาอย่างหลากหลาย วันนี้ก็เป็นการเริ่มต้น รวมถึงเป็นการ แสดงความยินดีกับท่านรองผู้ว่าการ ท่านจินดาเดชพิมลที่ท่านได้รับ โอกาสจากคณะกรรมการการกีฬาแห่งไทยได้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการฝ่ายส่งเสริมกีฬาอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักที่เรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นกิจกรรม ที่ สร้าง ความรักสามัคคีของคนในองค์กรและก็คนภายในองค์กรนะครับซึ่งก็ ขอให้เป็นไปอย่างคาดหวังทุกประการนะครับ
ครับวัตถุประสงค์วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ อ่า ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับโดยท่านท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับ ท่านก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้ มีการ แข่งขันกอล์ฟนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์เพื่อ ที่ดีต่อกันระหว่างหน่วยงานด้วยแล้วก็ภาคเอกชนด้วยนะครับ แล้วก็ที่สุดก็คือเรื่องของการแสดงมุทิตาจิต ให้กับ ทางท่านรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านรองรุจแสงอุดมนะครับซึ่งเกษียณอายุการทำงานในปีที่ผ่านมา ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจึง ได้จัดให้มีการ รวมกลุ่มกันเพื่อ ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพนะครับ ในแนวของการต่อต้านเรื่องของโควิดด้วยเรื่องของ การแข่งขันกีฬารูปแบบใหม่นะครับซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ย สามารถออกกำลังกายได้แล้วก็ ไม่เกิดโรคภัยนะครับหรือก็โรคติดต่อที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ครับ
กิจกรรมวันนี้คือเราต้องการแสดงมุทิตาจิตกับรองผู้ว่าการอดีตรองผู้ว่าพันโทรุตแสงอุดมที่เกษียณราชการเนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่ทำคุณงามความดีเรื่องวงการกีฬามาพอสมควรนั้นคนทั้งวงการการกีฬาแล้วก็บุคลากรภายนอกที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มาร่วมมุทิตาจิตกันโดยแข่งขันกอล์ฟ กระชับมิตรนะครับเพื่อสานสัมพันธ์ไมตรีอันที่ดีระหว่างเกษียณกับคนทำงานในปัจจุบันครับตอนนี้ก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับมีโอกาสก็อยากให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตัวเองนะครับเล่นกีฬาดีที่สุดครับสุขภาพดีไม่ขายต้องหาเองครับออกกำลังกายขอบพระคุณมากครับ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง